ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ในโลกออนไลน์มีการพูดถึงกรณีของคุณเฟิร์สอนุวัฒน์นะฮะเฟิร์สอนุวัฒน์เนี่ยเป็นนักร้องนะฮะเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้เขาโด่งดังมากก็คือเพลงถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเนี่ยนะฮะหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับเดี๋ยวลองฟังดูสักนิดหนึ่ง
รักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทักเจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า
เพลงนี้ดังมากนะคะ
ใช่ครับ
อย่าไปเสียน้ำตา
นี่นะแล้วเป็นคำฮิตมากยืนเฉยๆเขาก็รักเนี่ยนะฮะ
อีกเลย
ปรากฏว่าวันนี้เรื่องของคุณเฟิร์สถูกพูดถึงอย่างมากนั่นก็เป็นเพราะว่า
จริงๆ
คุณเฟิร์สไปโพสต์คลิปคลิปหนึ่งลงใน ไอ จี Story ของตัวเองซึ่งเราให้ดูไม่ได้เป็นคลิปอนาจาร นะฮะ เป็นภาพที่สื่อในทำนองที่ว่าชายหญิงกำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันเห็นแต่อวัยวะเพศของฝ่ายชายแล้วก็ เห็นหน้าของฝ่ายหญิงชัดเจนนี่นะลงเพียงแค่แป๊บเดียว แล้วก็ลบ ไอ จี Story นี้ทิ้งไปทั้งหมดแต่ว่าไม่ทันแล้วมีคนแคปเอาไว้ทันแล้วก็เผยแพร่ออกไปแล้วหลังจากนั้นคุณเฟิร์สนะฮะก็ต้องออกมาโพสต์ขอโทษนะฮะ คุณเฟิร์สเขาลงไว้แบบนี้นะเขาโพสต์ขอโทษยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านทาง Twitter โดยบอกว่าขอโทษทุกคนอย่างที่สุดครับผมลงวิดีโอด้วยความผิดพลาดขาดความรอบคอบก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลในคลิปวิดีโออย่างมากซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความผิดของผมแต่เพียงผู้เดียวหลังเกิดเหตุได้มีการพูดคุยกับผู้เสียหายในคลิปวิดีโอเพื่อขอโทษและรับผิดชอบในทุกกรณีก่อนที่จะปิด ไอ จี ของตัวเองนะฮะประเด็นต่างๆที่เขาโพสต์หนึ่งก็คือขอโทษกับทุกคนกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นประมาณว่ามือลั่นนะฮะสองก็คือขอโทษกับบุคคลที่ได้รับผลกระทบทุกๆคนและประเด็นที่สำคัญก็คือได้พูดคุยกับผู้เสียหายในคลิปนี้แล้วเพื่อที่จะขอโทษและรับผิดชอบทุกอย่างนี่นะคือ คนที่เขาต้องขอโทษมากที่สุดก็คือคุณผู้หญิงในคลิปนี้นะซึ่งเห็นหน้าชัดเจนแต่คนที่เอามาลงเนี่ยเขาขีดดำๆเอาไว้เพื่อที่จะปกป้องฝ่ายหญิงแต่ก็มีเห็นแวบๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากนะฮะล่าสุดนะฮะมีประกาศจากทางค่ายเพลงต้นสังกัดก็คือค่ายมานะครับโดยได้สั่งพักงานพร้อมกับงดโปรโมททุกอย่างที่เกี่ยวกับเฟิร์สอนุมัติอนุวัฒน์อย่างไม่มีกำหนดนอกจากนี้ทางค่ายและเฟิร์สอนุวัฒน์ก็ได้ติดต่อไปยังบุคคลผู้เสียหายในคลิปเพื่อแสดงความรับผิดชอบในทุกกรณีโดยผู้เสียหายรับทราบถึงความผิดพลาดและไม่เจตนาของเฟิร์สนะฮะแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงนี่นะฮะกระแสตอนนี้ท่านผู้ชมครับนอกจากว่า Twitter เฟิร์สอนุวัฒน์จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะการแสดงความคิดความเห็นในโลกออนไลน์ส่วนมากแล้วเนี่ย เห็นใจ เห็นใจฝ่ายหญิงถึงขนาดบางคนอาจจะมีข้อความออกมาว่า ไม่ใช่ save เฟิร์สไม่ใช่เห็นใจเฟิร์สแต่คุณต้อง save ฝ่ายหญิงแล้วก็เห็นใจฝ่ายหญิงจริงอยู่ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะยินยอมหรือไม่ยินยอมให้ถ่ายคลิปแต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาคลิปที่เห็นหน้าฝ่ายหญิงนี้มาลงนะเพราะสร้างความเสื่อมเสียสร้าง สร้างความเสียชื่อให้กับฝ่ายหญิงเป็นอย่างมาก นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัว พอโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่หนึ่งนาทีเลยครับนับเป็นวินาทีเนี่ยก็มีคนที่จะแคปเอาไว้ทัน แล้วมันก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงมากนะครับ นี่นะฮะ พูดถึงกันเยอะมากสำหรับเรื่องนี้